ขอบทความกันนะคะ Analyze the article ค่ะหัวข้อบทความที่เราจะวิเคราะห์กันในวันนี้นะคะ p a r e n t a e teacher พ่อแม่คือครูที่ดีที่สุดค่ะต่อไปเราก็จะมาวอร์มอัพกันก่อนนะคะ Do you agree or disagree with the following statement Parental teacher Use specific l i s e r a แอนด a เอกเ p นต์เ s o ลทูซับพอร์ต r คุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับข้อความต่อไปนี้พ่อแม่คือครูที่ดีที่สุดใช้เหตุผลและตัวอย่างเฉพาะเพื่อสนับสนุนคำตอบของคุณค่ะตอบเห็นด้วยนะคะ a เม e ่ e r ้างอ t e a c h e r we have in m o นโ of o u r l ใบไม้ของเ p a พ l i n s That is to talk, walk, lie, about, behave, etc. for my daily. Explain and observation, but sometimes parents may not understand us very much in certain matter because they may not keep up with technology. a l the world today, how are you, p a r e i n t I cannot agree with the saying, that's p a r e n n t are the best teacher. เห็นด้วยก็เพราะว่าครูคนแรกที่เรามีในชีวิตส่วนใหญ่ก็คือพ่อแม่ของเราพวกเขาสอนให้เราพูดเดินขี่จักรยานและประพฤติตนจากประสบการณ์ในชีวิตประจำวันและการสังเกตของฉัน แต่ในบางครั้งพ่อแม่ก็อาจจะไม่เข้าใจเรามากในบางเรื่องเพราะพ่อแม่อาจจะไม่ทันเทคโนโลยีในโลกปัจจุบันมากเท่าไหร่แต่ถึงยังไงพ่อแม่ฉันสามารถเห็นด้วยกับคำกล่าวที่ว่าพ่อแม่คือครูที่ดีที่สุดค่พะพาราการ A นะคะ Turn around my life I have been lucky to have a v e r y good relationship with my parents that have supported me given me necessary c r i t i c i s m and taught me get i d e r about how to live my life parents can be really important teacher in our life however t h e y are not a w a y the best teacher ตลอดชีวิตของฉันฉันโชคดีมาตลอดที่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับพ่อแม่ พวกเขาส่งเสริมฉันให้คำสั่งสอนที่จำเป็นแก่ฉันและสอนฉันมากมายที่เกี่ยวกับวิธีที่จะดำรงชีวิตพ่อแม่เป็นครูที่สำคัญมากในชีวิตอย่างไรก็ตามพวกเขาก็อาจไม่ใช่ครูที่ดีที่สุดเสมอไปพลากาบีนะคะ Talent may be to close to their children emotionally. Sometimes they can only see their children through the eye of a protector. For example, they may limit a student' freedom in the name of safety. A teacher might see a trip to a big city as a valuable new experience. However, it might seem too dangerous to a parent. พ่อแม่อาจจะใกล้ชิดกับลูกๆในแง่ของอารมณ์เกินไปจนบางครั้งพวกเขาอาจมองลูกด้วยสายตาของผู้ปกครองที่คอยปกป้องเท่านั้นตัวอย่างเช่นพวกเขาอาจจะจองการเสียนีภาพของลูกๆเพื่อความปลอดภัยครูอาจจะมองการเดินทางไปในเมืองใหญ่ว่าเป็นประสบการณ์ใหม่แต่อย่างไรก็ตามมันอาจจะดูเหมือนว่าอันตรายเกินไปสำหรับพ่อแม่ Another problem is that parents may expect their not intellect to be their own. They can swim to separate from their children in the mind. If they love side, they may try to force their children to love side too. But what if their children to love is us all I think? อค่ารีแพร์อีกปัญหาหนึ่งก็คือพ่อแม่อาจจะคาดหวังความสนใจของลูกให้เป็นเหมือนของตัวเขาเองพวกเขาดูเหมือนว่าจะไม่สามารถแยกออกจากเด็กๆได้ในแง่ของจิตใจถ้าเขารักวิทยาศาสตร์พวกเขาก็อาจจะพยายามบังคับให้ลูกรักวิทยาศาสตร์ด้วยเช่นกัน แต่อะไรจะเกิดขึ้นหากความสนใจที่แท้จริงของเด็กๆคือศิละปะการเขียนหรือการซ่อมรถพลากาบดีค่ะ Parents are usually eager to p a r t on their w h i t e y o u to their children, but should children a w a y believe what their parents do? May b e different g e n e r a t i o n need different of thinking. When children are young, they believe that their parents are away right? But when they get older, they realize that there are older. Will sometimes parents, especially older ones, can keep up with social or technological changes. A student who had friends of elderly lizard and background out at the school. my friends that his Pauline have near lower Will a student who love computer my friends that his pollen John really understand all while you digital level Sometimes kids have two friends, their own way to. What they believe in พ่อแม่มักจะชอบเอาค่านิยมใส่ไปในตัวลูกๆแต่เด็กๆควรจะเชื่อในสิ่งที่พ่อแม่มั่นทำให้หรือไม่อาจจะเป็นไปได้ที่ว่าคนในแต่ละรุ่นที่แตกต่างจำเป็นต้องมีวิธีคิดที่แตกต่างกันด้วย เมื่อเด็กยังหนุ่มยังสาวพวกเขาเชื่อว่าพ่อแม่เป็นฝ่ายถูกเสมอเมื่อเขาโตขึ้นเขาตระหนักรู้ว่ามีมุมมองอื่นๆอ,อ,อีกบางครั้งพ่อแม่โดยเฉพาะอย่างยิ่งพ่อแม่ที่มีอายุมากไม่สามารถตามทันการเปลี่ยนแปลงทางสังคมและเทคโนโลยีที่รวดเร็วได้นักเรียนที่มีเพื่อนต่างชาติและพื้นเพที่โรงเรียน อาจพบว่านักเรียนที่รักคอมพิวเตอร์อาจจะพบว่าพ่อแม่ไม่เข้าใจหรือให้คุณค่ากับการวิวัฒนาการทางระบบตัวเลขอย่างจริงจังบางครั้งเด็กก็ต้องหาทางที่จะทำในสิ่งที่เขาเชื่อด้วยตนเองพาากรากอีภาษากราสุดท้ายนะคะ The most important to realize is that we a l l have many teachers in our life. เ u าพ a เล n t ท t ชอาร์ตแอนด์เ p e แพรทิชอาร์ตบุ๊กแอนด์นิวเพเปอร์แอนด์ทีวีชันอัลสโอทิ l อาร์ตอลออฟเดนอารสิ่งที่สำคัญที่สุดต้องตระหนักไว้ก็คือเราทั้งหมดมีครูหลายคนในชีวิตของเราพ่อแม่สอนเราและเพื่อนในกลุ่มสอนเราหนังสือหนังสือพิมพ์และทีวีก็สอนเราเช่นกันพวกเขาทั้งหมดนี้มีค่า ไปเป็นพาร์ทของคำศัพท์นะคะ observation Now การสังเกต parent นาวผู้ปกครอง management นาวการจัดการ mistake นาวความผิดพลาด success นาวความสำเร็จ p a t i e n n นาความอดทน communicate verb สื่อสาร adolescence o าวัยรุ่น essential adjective จำเป็น independent noun ความเป็นอิสระส่วนการวิเคราะห์ตามกลยุทธ์นะครับ1เนี่ยก็คือ skimming for main idea 2คือ family vocabulary และ3 dealing with unfamiliar vocabulary 4 understanding article summary 5เนี่ยก็คือ look at the words that are very similar 6เนี่ยก็คือ inference ครับ ซึ่งต่อไปนะครับเราจะมาดูในหัวข้อเรื่องของ s k i m m i n g f o r m มนต์ไอซึ่งนิยามของ Ski Skimmming for ์ i n เด e a นะก็คือการอ่านอย่างคร่าวๆเพื่อหาแนวคิดหลักหรือการอ่านอยา่างรวดเร็วโดวยการอ่านเพียงบางส่วนหรือว่าเราไม่ลงรายละเอียดมากนะครับซึ่งเรามาดูหัวข้อที่1ก็คือในเรื่องของชื่อเรื่องหรือว่าหัวข้อเรื่องเราควรจะดูหัวข้อเรื่องก่อนยกตัวอย่างเช่นบทความนี้เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ parents are the best teacher ก็คือถ้าเราไปเข้าหมายได้เนี่ยคือพ่อแม่คือครูที่ดีที่สุดเองครับส่วนที่2เนี่ยถ ภาพประกอบเนี่ยเราก็ควรจะดูรูปภาพประกอบเพื่อแน่ย้ำแน่ใจอีกครั้งว่ารูปภาพนั้นเกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องยังไงนะครับซึ่งรูปภาพอ่ะมักจะเกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องเสมอนะครับอย่อย่างเช่นรูปภาพด้านล่างนี่ครับก็จะเป็นรูปของพ่อและแม่เด็กอ่านหนังสือด้วยกันก็น่าจะเกี่ยวกับเรื่องของพ่อแม่นั่นเองครับซึ่งสุดท้ายสุดท้ายนี่คือการอ่านประโยคแรกแล้วก็ประโยคสุดท้ายของย่อๆหน้านั้นนะครับเพื่อย้ำอีกทีหนึ่งว่าเขาพูดถึงกับเรื่องอะไรนั่นเองครับ ก็คือซึ่งต่อไปนะครับเป็น2หัวข้อครับก็คือหัวข้อเนื้อของ dealing with unfamiliar vocabulary ก็คือการจัดการคำศัพท์ที่ไม่คุ้นเคยครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ Family Year Vocabulary ก็คือคำศัพท์ที่เราคุ้นเคยซึ่งสองข้อนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสำคัญครับที่จะทำให้เรารู้ความหมายบทความนั้นได้ดีครับก็คือหนึ่งเนี่ยเราจัดการคำกับคำศัพท์ที่เราคุ้นเคยก่อนเมื่อเราดูคำศัพท์คุ้นเคยแล้วเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งครับที่เราทำให้รู้คร่าวๆเรื่องของบทความแล้วซึ่งมันอาจยังมีส่วนหนึ่งที่เราอาจจะยังไม่รู้ศัพท์ที่เรายังไม่คุ้นเคยครับก็เราอาจจะพึ่งตัวช่วยในเรื่องของ Google t r a n s l a t Google Translation นะครับเพื่อที่จะให้เรารู้ความหมายคำศัพท์ คำนั้นเพิ่มแล้วก็ไปต่อยอดแปลบทความนั้นได้ดีมากยิ่งขึ้นครับต่อไปนะครับจะเป็นต่อยอดที่เมื่อกี้ครับจะต่อยอดจากแบบฝึกหัดที่เมื่อกี้รับก็คืออาเป็นแบบฝึกหัดคำศัพท์ที่เราคุ้นเคยแล้วก็แบบฝึกหัดที่คำศัพท์ที่เราไม่คุ้นเคยนั่นเองครับซึ่งเราก็จะมาจับคู่ให้ความหมายเนี่ยใกล้เคียงกันนั่นเองครับซึ่ง ดะฝั่งด้านซ้ายมือของเราเนี่ยก็เป็นคำศัพท์ที่เราไม่คุ้นเคยครับส่วนฝั่งด้านขวามือเนี่ยเป็นคำศัพท์ที่ง่ายๆที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วนั่นเองครับซึ่งคำแรกคำศัพท์ที่เราไม่คุ้นเคยเนี่ย a d e l s t e n ก็คือแปลว่าวัยรุ่นครับจะไปอาใกล้เคียงกับคำที่3ของฝั่งขวามือครับที่คำวัดทีนครับแปลว่าวัยรุ่นเหมือนกันครับส่วนข้อที่2เนี่ย p a r ่ n t แปลว่าผู้ปกครองครับซึ่งจะไป ใกล้เคียงกับคำวี่4ของฝั่งด้านหัวมือก็คือ mom and dad ก็คือพ่อและแม่นั่นเองครับซึ่งต่อไปเนี่ยก็เป็นข้อที่3ครับก็คือ independence ก็คือแปลความหมายว่าความเป็นอิสระครับจะไปเอ่อตรงใกล้เคียงกับข้อที่2ฝั่งหอวมือครับคำว,ว่า free ก็คืออิสระเหมือนกันครับส่วนข้อที่4เนี่ยก็คือ pension ก็คือเรื่องเรื่องของความอดทนนั่นเองครับจะไปเอ่อใกล้เคียงกับข้อที่5นะครับแปลว่า ฮ a r ์ดก็คืออดทนเหมือนกันครับส่วนข้อที่สุดท้ายเนี่ยก็คือ success ครับก็คือเรื่องของความสำเร็จครับจะไปตรงหรือว่าใกล้เคียงใกล้เคียงกับข้อที่1ฝั่ง,งขวามือครับเพราะว่า explore e x p o r e แปลว่าความสำเร็จครับต่อไปนะครับก็จะเป็น understanding article summary ก็คือการทำความเข้าใจบทค,ความก็คือ แล้วก็สรุมันเองครับซึ่งพวกเราเนี่ยหลกักการง่ายก็คือใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรนั่นเองครับซึ่งเราจะไปดูกันเลยครับก็คือ parents are the best teacher because they want the s t u d e n t to success and not teach them bad thing the role of parent is therefore very important because it gives strength and insight into the real world Parents can be very important teachers in life, however, they may not always be the best teachers because sometimes parents, especially old parents, are unable to keep up with rapid social and teach logical what? So, what has happened? happiness in all b l e f s w h e t e r a r all parents teach us and all friends teach us, book, newspaper, and t teach us, they are all valuable to us. ซึ่งต่อยอดจากเมื่อกี้ครับก็คือแปลไว้ได้ว่าพ่อแม่เป็นครูที่ดีที่สุดครับ เพราะว่าอยากให้ลูกประสบความสําเร็จแล้วก็ไม่สอนสิ่งเลวร้ายให้กับลูกหรอกครับบทบาทของพ่อแม่จึงมีความสําคัญมากๆเพราะว่ามันทําให้แข็งแกร่งและเข้าใจโลกในความเป็นจริงมากยิ่งขึ้นพ่อแม่เนี่ยสามารถเป็นครูที่ดีที่สําคัญมากๆในชีวิตอย่างไรก็ตามเนี่ยพวกเขาอาจไม่ใช่ครูที่ดีที่สุดเสมอไปนะครับเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยพ่อแม่ของเราเนี่ยอาจจะมีอายุมากแล้วเนี่ยไม่สามารถอ่อตามทันการเปลี่ยนแปลงของสังคมหรือว่าโลกที่ยาก โลกเทคโนโลยีเนี่ยได้อย่างรวดเร็วครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ผ่านมาในชีวิตของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่สอนเราหรือว่าเพื่อนในกลุ่มหรือว่าหนังสือหรือว่าหนังสือพิมพ์หรือว่าทีวีที่เราดูทุกวันเนี่ยพวกเขาเนี่ยทั้งหมดเนี่ยก็มีค่าสําหรับเรานั่นเองครับแล้วก็หน้านี้ครับหลังจากที่เราได้สรุปไปแล้วเนี่ยเราก็คิดว่าเราควรจะทําเป็นอินโฟกราฟิกครับเพื่อที่ให้ดูแล้วก็เข้าใจได้ไง่ายขึ้นครับ Look at the w o r d that are very similar ก็คือดูคำศัพท์ที่ซ้ำกันมากๆครับซึ่งคำศัพท์ที่ซ้ำกันมากๆในลุดความเนี้ยจะเป็นตัวสำคัญที่แบบว่าจะทำให้เรื่อเราเรารู้ว่าบทความเนี้ยเขาจะพูดเรื่องเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับซึ่งดูตัวสีเหลืองก่อนครับดูตัวสีเหลืองน้ยกจะพูดถึงว่า parents พ่อเรแปลว่าผู้ปกครองหรือว่าพ่อแม่คําที่สองเนี่ยก็คือ teacher ตัวสีเขียวครับแปลว่าครูต่อไปคาที่สมตัวสีครับที่มีคําว่า children แปลว่าเด็กๆซึ่งคําเหล่านี้ถ้ามันมีเกือบทุการากราฟแต่ว่าบทความเนี้จะต้องพูดเกี่ยวกับเรื่องคําศัพท์นั้นครับในหน้านี้นะครับก็คือต่อยอดจากเมื่อกี้ครับที่เราออกได้สังเกตคําที่มันซ้าๆกันมากๆครับเราก็เลยยก สามคที่ซ้ํากันนะมาทําเป็นแบบฝึกหัดครับก็คือเราก็เลือก3ามคำเนี้ยไปเติมลงในช่องว่างเนี้ยให้สมบูรณ์นั่นเองครับ Another important thing is that parents are the the first to e m p a t h i z e with their children about the danger of drugs and cigarettes and how to avoid and say no when Nicolsery in the modern world. Her parents need to talk to the children about everything because it can save live, and make them happier. t h y y o r r ์ r r ื n good T- นอาร t กก็คือสิ่งสำคัญอีกประการหนึ่งนะครับคือพ่อแม่เนี่ยเป็นคนแรกที่ต้องเอาใจใส่หลานของตนเกี่ยวกับอันตรายจากยาเสพติดแล้วก็บุหรี่และวิธีหลีกเลี่ยงและพูดและสอนให้ลูกเนี่ยพูดคำว่าไม่เมื่อจำเป็นนะครับในโลกของสมัยอใหม่ของพ่อแม่เนี่ยต้องพูดคุยกับลูกเนี่ย เกี่ยวกับสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างเพราะว่าสามารถช่วยชีวิตลูกแล้วก็ทําให้พวกเขาเนี่ยมีความสุขมากๆดังนั้นเนี่ยพ่อแม่จึงเป็นครูที่ดีที่สุดนั่นเองครับก็ในสว่วนนี้ครับก็คือ i n f e r e n e ครับก็คือการอนุมานซึ่งการอนุมานเนี่ยก็คือการคาดคะนนการสรุปค,ความโดยใช้เหตุผลนั่นเองครับซึ่งข้อแรกเราเราจะมาดูข้อแรกครับก็คือ the first teacher we have in life are our parents they teach us to talk walk, ride a etc. 2. So, or sort of parents unable to keep up with rapid social and technological change. 3. So, Where to eat, teaching parents book frame it and an valuable lesson. So, sort 4. Of parents like to explain S The s i u d e n t o be like their them เดี๋ยวเราจะมาดูความหมายกันเลยครับข้อแรกเนี่ยเขาบอกว่าคุณครูครูคนแรกเนี่ยที่เรามีในชีวิตนก็คือคุณพ่อคุณแม่ของเราเองครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยสอนให้เราพูดเดินขี่จักรยานั่นเองครับแล้วก็หลายๆสิ่งลหลายๆอย่างที่เขาอสอนเราตั้งแต่เด็กๆครับข้อสอเนี่ยก็คือพ่อแม่ที่มีอายุมากแล้วเนี่ยไม่สอ าตามทันออสังคมหรือว่าเทคโนโลยีได้อย่างรวดเร็วครับพวกเราเนี่ยก็ต้องอาจจะเข้าใจพวกท่านบ้างนะครับเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเราอาจจะ,ะเขาอาจจะตามไม่ทันบ้างเพราะว่าเขาไม่ได้เก่งเรื่องเทคโนโลยีหรือว่าเกิดในยุคของเทคโนโลยีนะครับแล้ไปข้อที่สามนะก็คือไม่ว่าจะเป็นคําสอนของพ่อแม่หนังสือเพื่อนก็เป็นบทเรียนที่มีค่านะครับแต่สิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยพ่อแม่ก็เป็นสิ่งที่แบบ อยู่ใกล้เคียงเราแล้วก็เป็นสิ่งที่แบบสั่งสอนเราให้คำเตือนเรามาตลอดนะครับซึ่งข้อสุดท้ายเนี่ยคือพ่อแม่เนี่ยชอบคาดหวังให้ลูกเนี่ยเป็นเหมือนเป็นเหมือนความคิดหรือว่าเป็นเหมือนคือทําตามความคิดของเขาคือบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเขาอาจจะอยากให้ลูกเนี่ยได้สิ่งที่ดีแต่ว่าบางครั้งเนี่ยเราอาจจะต้องคํานึงด้วยว่าเป็นสิส่งนั้นเนี่ยลูกของเราชอบหรือเปล่าครับ และส่วนสุดท้ายครับก็ต้องขอขอบคุณหละยอางอิงตามนี้เลยนะครับขอบคุณมากครับ